ฮัลโหลสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เนก channel และตอนนี้คุณอยู่กับนายทิมมี่นะครับ คนเดิมนะครับ สำหรับวันนี้นายทิมมี่นั้นจะพาทุกท่านมา เลี้ยงไก่กันนะครับสำหรับอาชีพนะครับของเลเวลสิบห้าในตัวละครของของนายทิมมี่เนี่ยเลเวลสิบห้าแล้วนะครับ เลเวลสิบห้านั้น ทำอะไรได้บ้างก็จะมี เลี้ยงเลี้ยงนกนะครับ แล้วก็ เอ่อ เลี้ยงไก่นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ปลูกสับปะรด นะครับ เพราะฉะนั้นงานวันนี้เราจะพาทุกท่านไป เอ่อทำทั้งสามงานเลยนะครับ ไปทำให้ดูนะว่างานมันแต่ละอย่างมันทำยังไงนะครับ <coughs> ต้องขออภัยเพราะช่วงนี้ไม่ค่อยสบาย เพราะว่า ตั้งแต่เข้าปีใหม่มาก็ไม่มีเวลาว่างเลยนะครับ ผมก็ติดธุระนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็ ไม่สบายด้วยนะครับ ก็พยายามรักษาตัวอยู่นะครับ ก็อยากจะหายไวๆนะครับ ส่วน ท่านผู้ชมที่คอมเมนต์เข้ามาก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ จริงๆแล้วผมก็อยากไปเหมืองนะ แต่ว่าผมไปแล้วมัน ผมไม่ค่อยถูกชะตากับไอ้ระบบกดอะกดตัวเลขอะมัน เอ่อ มันมันมันยังไงดีอะมันมันมันฟาร์มมันต้องกดอะมันมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ ผมคิดว่างั้นนะนะ แล้วก็ เอ่อมันใช้เวลาฟาร์มนานเกินนะครับ กว่าจะได้ของแต่ละอย่างต้องอยู่ที่ดวงด้วยนะครับ อ่ะ เมื่อต่อไปเราสมัครงานเรียบร้อย แล้วเราซื้อไก่ซื้อหัวอาหารมาแล้วให้เราวาง มากด N วางตรงนี้นะครับ วางทางเข้าเลยนะครับ วางไก่ ไม่ใช่คุณวิ่งเข้าไปแล้วก็ไปกด N ด้านในนะ มันไม่มีผลอะไรขึ้นมานะครับ เมื่อฉะนั้นเราวางไก่เสร็จแล้วเราก็เดินหาไก่ก่อนนะครับ ไก่เราอยู่ไหนนะครับ เราซื้อหัวอาหารมาแล้วนะครับ แล้วก็เอ่อมันจะให้ได้เลยหรือเปล่านะครับเริ่มมันต้องคอย นี่ไงไก่เราอยู่นี่ เรากด N ตรงนี้ มันหิวข้าวยังวะ น่าจะยังนะครับ น่าจะต้องรอสักแป๊บหนึ่งหรือเปล่า อ๋อผมลงไก่ไปอ่าสองศูนย์สองศูนย์นะครับ โอเค เดี๋ยวผมมารอดูนะครับ โอเคเราจะอยากอาหารตอนไหนนะครับ ใช้เวลากี่นาทีในการอยากอาหาร นะครับ นะเรามาติดตามไก่เรื่อยๆนะครับ เพราะว่าผมเคยมาเลี้ยงรอบหนึ่งแล้วมันใช้เวลาห้านาทีนะครับในการเลี้ยงไก่นะ ห้านาทีเลย นะครับ แล้วก็สวนปลูกสับปะรดก็อยู่ใกล้ๆนะครับ อยู่ใกล้ๆกันนะครับ อยู่ไม่ไกล ก็เดินเดินไป อันนี้ได้เดิน ขับรถไปปลูกได้นะครับ สำหรับใครนะครับที่ขับรถมารถหาย คุณเห็นด้านหน้าไหม สี่คันนะ คุณสามารถ ไปสมัครงาน แล้วก็ไป เอารถคันนี้ไปใช้ได้นะครับ สี่คันจอดอยู่หน้า เฉพาะสายฟรีนะ สายฟรี อือฮึ สายไม่ฟรีก็ทำได้นะ แต่ต้องเหลือรถไว้ให้เขาขับมั่งนะ จะไปหมดเลย นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็สปอนขึ้นมาใหม่ละมั้ง น่าจะใช่นะ เอ๊ะเมื่อไหร่จะหิวเนี่ย หิวสักทีสิ หิวสรุป ฉันรีบนะ คุณไก่ คุณไก่รู้ไหม ฉันรีบนะ คุณได้ยินผมไหม ผมรีบนะ ว้าว ใช่ แล้วผมก็ได้ปานมาใหม่ด้วยนะ อ่า เขาเรียกปานอะไร ปานวาลีป่ะ น่าจะใช่ เออ ตั้งแต่เล่นประเทศนี้มาก็เพิ่งได้ปานในอันแรก ไปขอซื้อเข้ามานะ เอ๊ะ เมื่อไหร่เองจะหิวแล้วเนี่ย อ่า หิวแล้ว เอาไปเลย ใช้เวลากี่นาที สอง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 นาทีนะครับ เมื่อวางไก่เสร็จแล้วใช้เวลาสองนาทีนะ เพราะฉะนั้นเราจะไปขับรถ ไปปลูกสับปะรดกันนะครับ สับปะรดก็อยู่ด้านหน้านี้เลยนะครับ หลัง อ่า ที่ปลูกกระโจมไป ไก่ ไก่เนี่ยมันได้พันห้านะ แล้วก็ได้ไข่ไก่ด้วยนะครับ เลี้ยงไก่นะ อ่า สับปะรดเนี่ย อ่า ราคาท้องตลาดผมไม่แน่ใจนะ ราคาท้องตลาดนะ แต่ถ้า เป็นแบบ อ่า เอาไป อันเนี้ย เขาเรียกอะไร เอาไปไอ ไปครัวกลางอ่ะ อ่า ครัวกลางทำน้ำผลไม้อ่ะ อ่าฮะ น้ำผลไม้สับปะรดอ่ะ มันก็จะได้ราคาขวดละพันสองนะครับ ขวดละพันสองนะ พันสองกว่าบาทนี่แหละ อ่า อันนี้เป็นโซนธรรมดานะครับ โซนธรรมดา เมื่อเราซื้อเสร็จแล้วนะครับ ซื้อน้ำซื้อ พั่วซื้อ อ่า อะไรอ่ะ เมล็ด นะครับ ซื้อพั่วซื้อน้ำเมล็ดนะครับ ก็ ทำไมผมกดไม่ได้อะ หืม อ้าวผมก็ซื้อมาถูกแล้วนี่ให้ตายสิ ทำไมผมกดไม่ได้ ผมไม่ได้ซื้อเหรอ หรือยังไง ผมว่าผมกดซื้อแล้วนะ หรือผมลืมซื้อเมล็ดวะ ผมว่าจะลืมซื้อเมล็ดก็ได้ อ่ะ ซื้อเมล็ด ใน วี พี นะ วี พี นะครับ ส่วนเราก็ธรรมดานะครับ ได้เท่ากันนะครับ ไม่มีอะไรมากกว่ากันเอา ติดอะไร ผมติดอะไร ว่าผมซื้อหมดแล้วนะ เมล็ดผมก็ซื้อเมื่อกี้นี้ ก็หักตังค์ผมไปแล้วนี่ น้ำหนึ่งขวด อ่า พั่วหนึ่งอัน อ่า พั่ว โอเค
Oop, my fault.
ซื้อครบหมดแล้ว <coughs> เอา เป็นเพราะอะไรกระเป๋าผมเต็มเหรอ สับปะรดผมก็ไม่มีนะ ทำไมอ่ะ แล้วทำไมคนอื่นเขาปลูกได้ ทำไมผมปลูกไม่ได้ เพราะอะไร อะไรเหรอ เพราะอะไรเหรอ ทำไมคนอื่นปลูกได้ผมปลูกไม่ได้วะ เลเวลผม เลเวลตัวละครของผมมัน เลเวลสิบห้านะ ท่านผู้ชมเห็นไหม เลเวลสิบห้านะ เออ ผมก็ซื้อครบหมดทุกอย่างแล้วนี่ ตังเหลือสี่พัน สี่พันไอ้สองร้อยนะ ผมจะลองซื้อใหม่สิ ตังอ่ะเขาหักตังค์ผมไปแล้วนะ ผมก็ซื้ออีกทีหนึ่ง อ่ะ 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 แล้วก็ซื้ออีกทีหนึ่ง ซื้อเมล็ด โอเค ตังค์เหลือแค่นี้แล้วนะ อ่ะ มาลองดูกัน มัน มันเป็นยังไง ผมซื้อใหม่ทั้งหมดเลยอ่ะ ผมก็กด N กด N เพื่อปลูก ทำไมผมกดไม่ได้ เพราะอะไร คนอื่นเขาปลูกได้ ผมปลูกไม่ได้วะ เออ ผมไม่เข้าใจ เอาเป็นว่าช่างมันละกัน นะครับ เอ่อ ก็สรุปว่าคือ คุณปลูกเสร็จแล้วนะครับ ปลูกเสร็จแล้ว แล้วก็คอยประมาณสี่นาทีอ่ะ อืม เพราะถ้าน้ำเหลือ เหลือสักสาม สักสามหรือเหลือ อ่า สองเนี่ย มันก็จะได้นะครับ ประมาณนี้ นะครับ อ่ะ โอเค งั้นเราไปกันต่อเลยนะครับ อ่า แล้วก็ไปครัวกลางนะ ไปครัวกลางเพื่อไปทำน้ำผลไม้นะครับ มันก็จะได้มาเลยนะครับ แต่สาเหตุตรงนี้ผม อ่า ไม่ ไม่แน่ใจเพราะอะไร เออ ก็คือมัน มันเลเวลสิบห้า อืม มันให้เลเวลสิบห้าปลูกได้ ครับ ประมาณนี้ อ่ะ ต่อไปนะครับ เราก็มาดูไก่กัน ว่าไก่เราถึง อ่า วางไข่หรือยัง แม่ไก่เรา โอ้ มีสาวน้อย เธอวางไข่หรือยังจ๊ะ ยังนะครับ ต้องคอย เออ แต่เขากินตังค์ผมไปนะ ผมซื้อสองรอบ สามรอบ ก็เกือบพันอะ <coughs> แต่ผมปลูกไม่ได้นะ ไม่รู้มันเพราะอะไร ใช่ไหม <coughs> เพราะว่า เอ่อ ไม่รู้สิ ช่างมันเถอะนะครับ ปลูกไม่ได้ก็คือปลูกไม่ได้ ท่านนี้นะครับ แต่ก็ผมเพิ่งปลูกไป น้ำ น้ำไออะไรอ่ะ อันนี้ผมก็มีนะ เดี๋ยวนะ ผมดูสับปะรดผมก่อน สับปะรดผมมีไหม ไม่น่าจะมีนะ แต่น้ำสับปะรดผมมี อืม ใช่ ไข่ไก่มีสามฟอง น้ำสับปะรดผมน่าจะมี นี่ไง อ่า ผมได้แล้วนะครับ แล้วก็มาดูตรงแชทโลกนะ ว่าเราจะได้กี่บาท อ่า เอ้ย กดผิด ขอโทษ ต้องมาตรงนี้ มากดตรงนี้ อ่า นี่นี่เลย ตรงนี้ โอเค เราได้มา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ <coughs> แล้วก็อีกงานหนึ่งนั่นก็คืองาน อ่า เลี้ยงนกนะครับ แล้วผมจะมาแผนที่นะ งานเลี้ยงนกนะครับ เลี้ยงนกจะอยู่หมู่บ้านนี้นะครับ หมู่บ้านนี้ นี่อยู่ตรงนี้เลยนะครับ นี่นี่ท่านผู้ชมเห็นไหม มันจะอยู่เส้นนี้เลยนะครับ นี่ห่างจากเมืองหลักมาไม่กี่กิโลนะครับ นี่อยู่ตรงนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเดินทางไปที่นู่นเลยนะครับ ไป เราวิ่งไป มันต้องออกไปเส้นหลักใช่ไหม ตรงไป ตรงไปเลี้ยว ตรงไปเลี้ยวซ้าย เลี้ยวถนนออกข้างหลัง โอเค ออกถนนเส้นนี้ได้ เพราะฉะนั้นเราจะออกเส้นนี้ โอเค ไปเส้นนี้ เราจะออกเส้นนี้ เห็นไหม เส้น อ่า เออ ลงไปเส้นนี้เลย ชึบ เดี๋ยวปั๊บ เหยียบคันเร่งไปเลยยาวๆยาวไปยาวไป
ประกาศจาก morgan ซิตี้ หากซื้อขายแนะนำให้กลางพ่อค้าแม่ค้ากันไว้ดีกว่าแก้ เสียเวลาหน่อยแต่ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์
ไป ไปยาวไป เลยเลยเลยเฮ้ยไม่ใช่ตรงนี้ดิ ตรงโน้น เออต้องเลี้ยวแยกโน้น ผมไม่ได้ดูแผนที่นะ เออเลี้ยวแรกนี้ ขับตรงไป อืมผมรู้สึกว่าเลี้ยงเอ่อ เลี้ยงนกเนี่ยมันก็จะได้เท่ากันราคาพันห้า ผมใช้เวลาสามวันนะครับในการอัพเลเวล ให้เป็นเลเวลห้า เอ่อไม่ไม่ได้อัพทั้งวันนะอัพประมาณ สองถึงสามชั่วโมง ประมาณสี่ สี่ถึงห้าชั่วโมงต่อวัน ครับ ว่า เขาเล่นอะไรกัน เขาเล่นอะไร เล่นอะไร <coughs> นะครับ สี่ถึงห้าชั่วโมงต่อวันครับใช้เวลาสามวันนะก็จะอัพเลเวลให้เป็นเลเวลสิบห้า โดย มีของแต่งตัวนิดหน่อยนะครับ ก็อย่างเช่นอ่าไอ ตัวข้างหลังที่ผมใส่บ่อยๆที่นายทิมี่ใส่บ่อยๆตัวข้างหลังนั้นนะมันจะเพิ่ม เอ็กซ์ พี ครับเพิ่ม เอ็กซ์ พี หรือเพิ่ม เอ็กซ์ พี level เนี่ย มันจะเพิ่มประมาณ ห้าครับต่อชั่วโมงครับ ห้า level เอ้ยไม่ใช่ห้า level ห้า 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 เอ็กซ์ พี ครับต่อชั่วโมงนะครับ อ่า มีอันนี้เข้ามาเสริมนิดนึงนะครับแล้วก็นอกนั้นก็ หลอมเหล็กเลยล้วนๆนะครับหลอมเหล็กอย่างเดียวเลย ครับ อยู่ตรงนั้นประมาณสามวัน
Oh, pardon me.
ให้ถึงเลเวลสิบห้า
มันจะตกป่ะบี
อันนี้หมอมาทำอะไรแถว
บีลองบีลองมานั่งก่อน
Excuse me.
อุ้ย อันนี้เราก็มา
เต็มที่เลย
Watch yourself in this neighborhood.
ตรงนี้นะครับมา ซื้อนกตรงนี้ ตั้งชื่อ ตั้งชื่อเป็น ดับเบิล เอ น้อง เอ น้อง เอ จัดไป แล้วก็ซื้อ หัวอาหาร ห้าสิบ นะ อันนี้สามร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบ เราขายได้พัน
Sorry.
เอ่อ เท่าไหร่ พันห้า พันห้า เราก็จะได้กลับคืนมา อ่า ประมาณเท่าไหร่
บีมานี่หน่อยบี
พัน พันห้าสิบป่ะ ใช่ไหม เราจะได้กลับคืนมาเท่าไหร่พันห้าสิบป่ะ
ไอ้บี
Not a problem.
เอ้ยเมียหายไปไหนวะเบี้ยเขาปะเนี่ยไปไหนมา
มัน
My fault.
แต่แต่มันต้องตามดูเรื่อยๆอ่ะเพราะว่ามัน
ไปไหนมา
เออผมเคยมาเลี้ยงรอบหนึ่งนะ
เนี่ยไหนเนาะ
แล้วมันตุย
Oh, pardon me.
นะครับ
เอ้ยเมื่อกี้อ้วนได้ดูของกระบะปะ
เนื่องจากขาดอาหาร
เขาออกกระบะหรือเปล่า
นะครับ มันไม่ มันไม่ได้แรนดอมรอนานขนาดนั้นนะครับ
Excuse me.
เมื่อกี้เธอว่าไงนะ
อ้วนว่าเขาควรจะออกกระบะหรือจะออก
แล้วนกผมไปไหนแล้ว
ไอ้รถเก๋งมันเดียว
นายเอไปไหนแล้ว นายเอ
เขาว่ามันก็อีทอก็
นายเออยู่นี่นะครับ
แต่ว่าเธออยาก
วันนี้ก็น่าจะ
Sorry.
ที่สุดอะ
รอ รอแบบเติบโตนะครับ
ใจจริงก็อยากได้กระบะแต่เสียงมันนะดิเสียงมันไม่ชอบไม่ชอบเสียงเหมือนไอ้มอไซค์อ่ะไม่ใช่เหมือนรถรถรถกระบะ
แล้วก็จะได้ เอามันบินหนีอีกแล้ว นะครับ มันบินมาลงนี่ เราก็ตามมาดูนี่ ไม่ใช่นกผมหรอวะ อ๋อใช่ <coughs> โอ้ย
Not a problem.
บินหนีอีกอะ จะกินอาหารหรือยัง
เพราะว่า
ออกมาได้ไม่ถึงเดือน
กระบะมันก็ Oop, my fault.
หนูเอ เอาหนูเอค้าง ค้างอยู่บนเอาล่วง
มันก็สูงนะ นะ อ๋อ
น้องกูอยู่ ไหนวะ
Oh, pardon me.
ไอ้เชี่ยน้องหาย
เอางี้ไหมบีบีก็
ยังไม่ได้
ลอง ออกเป็นก็เก่งก็ได้สองล้านห้า
เอา รอ
เบาๆไป
เมื่อกี้เธอว่าไงนะ
น่าจะใช้เวลาเท่ากันปะ
ก็ อันนี้ก็ได้เก่งไหมล่ะ
เออรวมๆก็เกือบนาทีนะ อ่ะ ดู
เธอจะออกเหรอ
ถ้าสี่สิบก็แสดงว่าใช่เอาบินไปไหนแล้ว
ใช่ ก็เนี่ยก็ เขามี แค่
Not a problem.
แสนเดียวเองนะ
เอานกผมหายไปแล้ว
แต่ถ้าบีจะช่วยเขาก็
ชื่อสีและชื่อ
เอานก เอา เอาไปแอบตัวตรงไหนล่ะ
ให้เขาหาเงินได้ก่อนเพราะว่าตอนนี้เขากำลังหาคนเติมเงินอยู่
เอา ในเอหรือเปล่า
Oop, my fault.
ไม่ใช่
แล้วบีไม่ลองไปเติมเซเว่นเอา
โอ้
มันเติมเข้าเกมได้เหรอ
Oh, pardon me.
นายเองอยู่นี่นะ
ได้เติมเข้าเกมอ่ะเติมเข้าเกมแล้วมาซื้อเงินเขียวอ่ะ
ก็ใช้เวลาอยู่นะครับ
เดี๋ยวเขาสอน ตอนนี้บีมีอันนี้ปะเงินในบัญชีปะ
เขาไม่รู้ไงแล้วเขาก็เลยเขาก็เลยไม่ได้
อ้าวบินไปเกาะบนนู้นทั้งนั้น
Excuse me.
นั่นไง เนี่ยให้อาหาร
หมอฮิวหน่อยครับ ช่างฮิวไหมเดี๋ยวผมออกให้
เออ เขาว่ามันจะบินมา
ไม่อืมฮิวก็ได้ครับไม่ต้องไม่ต้องออก
กินอาหารที่มือเรา นะครับ แต่ผมมองไม่เห็นนะนะ
โอเค หมอพกกล่องมาบ้างไหมครับ
โอเค ทีนี้ก็
เอ๊ะหมอคนนี้คุ้นๆว่ะใช่ปะวะ
<coughs> รอมันเจริญ เอ่อรอมัน โต
ที่ฮิวหมดแล้วดิ
รอนายเอโตนะครับ
Not a problem.
เอเป็นสัญลักษณ์เอ่อ
หมอ เขาเลย หมอแล้วของให้เขาเลยเดี๋ยวผมไปให้
ของการ
Oh!
ยังไง อาหารที่ถูกหลักอนามัยครับ อืม อันนี้ไม่ใช่ของเรา
ก็ ปีต้องเติมประมาณหลายร้อยอยู่นะ
เอ๊ะ อันไหนเอ็นไม่แอบอยู่นี่ ใช่เปล่าวะ
ชื่อเธอปิดหน้าคอมเลยอะ
คือสัญลักษณ์อาหารนะ อาหารที่
ฮะ
มั่นคงยั่งยืนปะ
ชื่อเธอปิดหน้าคอมมิตเลยอะ
ไม่แน่ใจ อันนี้เรารอ
หรอ
รอเขาโตเต็มที่นะครับ แล้วก็เอาไปเชือด
Oop, my fault.
เออ อะไรที่สบาย
แล้วปีจะเอายังไงอะ
ถามว่ามัน มันสะดวกสบายไหมก็นิดหน่อยนะครับ แต่ว่า มัน
Oh, pardon me.
ราคามัน มัน
ก็ถามไงว่าจะปีจะเอาแบบไหน
มันไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ มันไม่ค่อยโอเค
เอ็งรออะไรวะน้อง
มัน เอาตามหลักนะก็คือเฮ้ย
ไม่ถึงอะไรไม่ถึงอะไร
มันเลเวลสิบห้านะ
รอใบกัญชายี่สิบ
ไม่ถึงรถอะ
มันไม่ใช่
ใบ
จะเอา
น้อยๆเลยนะ เลเวลสิบห้านะ
ฮะ
อย่างน้อยก็สักสองพันอย่างเงี้ย
ถ้าเขาต้องเลือกเองนะเขาคง
ต่องานนะเออ มันมัน
เขาติดเองไว้หรืออะไร
มันคุ้มนะสำหรับคนที่เลเวลสิบห้า ผมว่างั้นนะนะ
ผมฝากไว้
ก็นี่ไงก็ขับคู่
แต่ก็ ไม่เป็นไรเราแค่
ยี่สิบใบ
นั่นแหละ
มาอาศัยอยู่ประเทศเขา
ก็ซื้อคนละคันเลยไหมล่ะงั้นนะเอาปะ
ใช่ไหม เราไม่ใช่
ยังไม่ใช่คนรวยเว้ย
Sorry.
เจ้าของประเทศครับ เราแค่มาอาศัยเขาอยู่เฉยๆนะครับ
Not a problem.
อ่ะสรุปมันบินเล่นบินหลอกนะงั้นเอ เมื่อกี้เห็นบินขึ้นเนี่ย เอ็งลงมาใหม่แล้วเหรอ
Oop, my fault.
เอ็งโอเคยังเนี่ย
เราเราหน้าบ้านกันละมั้งไปหน้าบ้านกันไหม อ๋อ
เอ่อ พอนายเอโตเต็มที่นะครับ
บีไปขึ้นรถมา
โตเต็มที่เราจะไม่ได้มากด N ที่นายเอนะ เราจะไปกด
สอง
N ที่เราไปซื้อ
โอ้ยรวย
ซื้อนกเมื่อกี้นี้เลยนะครับ พ่อค้าซื้อนกเลย
รอ รอพี่ผู้หญิงใช่
วันหนึ่งวันหนึ่งอะไรคือแท่งแท่งแท่งละแปดพันสองแท่ง สอง พันสอง
เฮ้ยแทงละแปดร้อยพี่พูดพี่
โอ้ ไอ้เหี้ย ใครใครใครมันขายอะแท่งละแปดร้อยเดี๋ยวผมซื้อเลย
จัดไปแท่งละแปดร้อย ร้อยเงินแดง
เลี้ยงไก่ห้านาที อันนี้ก็น่าจะเท่ากันไหม
แอ น
คอยดู
โอ้ เมื่อไหร่ตำรวจจะเข้า
มากี่ทีละ จะสี่สิบละอ่ะถ้าสี่สิบปุ๊บก็แสดงว่า ห้านาที ห้านาทีหกนาที ครับ ไม่ไม่ใช่ ไก่ชุดละเจ็ดนาทีสิ ไก่อะ นี่ไงมันได้แล้วนี่ไงนี่ไงเอาไปขายได้เลยนะครับ ก็มาคุยกับคนนี้นะครับว่า ผมเลี้ยงนกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะผมพร้อมจะขายคุณนะครับ พันห้า พันห้า นี่สามร้อยสามร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบ เอ่อเนี่ยเหลือหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาท นะครับต่อรอบนะครับ หนึ่งพันร้อยห้าสิบบาทต่อรอบนะครับ ส่วนไก่ ไก่อ่า ไก่ ไก่ ไก่ก็ ไก่ลงทุนเยอะกว่า เพราะว่าเมื่อกี้ผมไปเอา ไปเอาปุ๊บแล้วมันอันนี้ไอ ไก่ร้อยหนึ่ง ไอไก่สามร้อย หัวหารร้อยหนึ่ง
Oh, pardon me.
ใช่ไหมที่เขาหักตังค์ผมเมื่อกี้เนี่ย ไม่รู้ฟรีหรือร้อยหนึ่งนี่แหละ ผม จำไม่ได้นะครับ ก็อันนู้นอะสี่ร้อยแต่ขายได้พันห้าเราก็จะได้หนึ่งกำไรกำไรกลับคืนมาเข้าตัวเราคือ หนึ่งร้อยหนึ่งพันหนึ่งอ่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย อันนี้ขออภัยอันนี้เราได้เพิ่มมาห้าสิบบาท
ไอ้ที่ซื้อรถมือหนึ่ง
เป็นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทโอเค
ตรงที่ซื้อรถมือหนึ่งครับ
ครับสำหรับ คลิปนี้อ่าก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม